สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับมาสลับสับเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างจะบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่การเมืองแต่ทีเดียวก็คงจะไม่ใช่นะฮะ แต่มันก็เป็นการเมืองในในระดับที่เรียกว่า แหม วันนี้ นอกเหนือจากเรื่อง การปฏิบัติการ กู้ภัยนะครับ ในเรือ ดำน้ำขนาดลึกที่ชื่อว่าไททันซึ่งตอนนี้ผลได้เป็นที่ปรากฏออกมาแล้วนะครับว่า ผู้โดยสารทั้งหมดนั้นได้ เสียชีวิตนะครับ จากเหตุที่เรือนั้นนั้น ระเบิด จากแรงดันน้ำ ที่มีแรงดันสูงนะเสียชีวิตทั้งหมด ก็จบไปนะครับเรื่องนั้นแต่เรื่องที่ยังไม่จบนะฮะ เป็นเรื่องของคนจะทะเลาะกัน แต่ ผมว่า ตากล้องว่าไหมเอาแบบนี้ก็ดีนะ คือดูแล้ว จีนกับอเมริกาเนี่ยบลิงเคนไปเจอกับสีจิ้นผิงโอ้โหมือไม้อ่อน กลับไปยังไม่ถึงอเมริกาเลย โอ้ไบเดนออกมาด่าสีจิ้นผิง ซะแบบไม่ให้ไม่ให้เกียรติเลยอ่ะ คือถ้าเป็นแบบนี้นะไม่ต้องคุย ชกกันดีกว่า ภาษาบ้านเรานะ แต่ใครจะไปนึกล่ะครับท่านผู้ชมนะคือการเมืองในระดับการเมืองจริงๆก็คงจะไม่ได้หรอกแต่ในระดับมหาเศรษฐีเนี่ย เออเราก็แปลกดีนะ คลิปก่อนหน้านี้เราก็พูดถึงเรื่องมหาเศรษฐีเหมือนกันนะแต่จะโดนรีดภาษี เนี่ยแต่มาวันนี้อีกครับเจ้าเก่าครับท่านผู้ชมนะฮะ อีลอน มัสก์นะฮะ มาประกาศนะครับทวิต ท้ากับมาร์คซักเกอร์เบิร์ก ชกกัน นะฮะ ก็แหม เฮ้ยตอนแรกคุณคุณคุณได้ข่าวนี้คุณคิดว่าเขาจะชกกันจริงไหมไม่คือผมก็เอ้ย มันเล่นเล่นหรือเปล่าวะเพราะ อีซักเกอร์เบิร์กเนี่ยมันเอ้ยโทษท่านผู้ชมฮะไออีลอน มัสก์เนี่ยเขาก็แบบเหมือนเล่นเล่นกับ โซเชียลมีเดียเหมือนกันใช่ไหมเออเล่นกับ กระแสเหมือนกันนะ นะฮะแล้วสร้างกระแสเก่ง ผมก็นึกว่าแกคงพูดเล่นๆแต่ปรากฏว่าเฮ้ยมันดูจะไม่เล่นแล้วตอนนี้มันดูจะชกกันจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ ผมว่าแนะนำนะครับเดี๋ยววันนี้มาดูกันครับท่านผู้ชมคือแนวโน้มสงสัยจะได้ดูกันจริงๆนะฮะงานนี้แต่ผมแอบกระซิบนิดหนึ่งแล้วกันคือผมเนี่ยเชียร์ อีลอน มัสก์แล้วได้พอรู้มาว่าซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเฮ้ย คือเห็นหน้าตาแบบนั้นเนี่ยเฮ้ยไม่ธรรมดานะเว้ย คือเป็นมวยนะ ซักเกอร์เบิร์กดูเป็นมวยนะครับท่านผู้ชม นะฮะเนี่ยมีสื่อเมืองนอกเขาก็รายงานเหมือนกันงานนี้ผมเป็นห่วงอีลอน มัสก์ ชกกันจริงๆเนี่ย นะฮะ พอไปท้าก็ก่อน ผมว่านี่ต้องเอาคนนี้ไปช่วย คือมีคน offer ไปช่วยนะครับตอนนี้เป็นอดีตแชมป์ นะฮะเขาเรียกว่า มวยนะฮะ ที่เคยเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญด้านศิลปะการต่อสู้อะไรแบบนี้นะฮะเนี่ยแล้วก็มีหมางกับซักเกอร์เบิร์ก offer ว่าเดี๋ยวจะไป train ให้ อีลอน มัสก์แต่ผมว่าคนนี้ไม่อยู่แล้ว ดูแล้วไม่อยู่ ต้องคนนี้ดีกว่านี่บัวขาวบัวขาวเนี่ยนะอีลอน มัสก์ติดต่อมานิดนึงให้บัวขาว train ให้ผมรับรองฮะงานนี้มีลุ้นไปดูกันครับ เอาเรื่องของเรื่องนะครับท่านผู้ชมเนี่ยมันก็มาจากโน่นแหละนะฮะวันวันอังคารวันอังคารนะฮะอีลอน มัสก์ก็ทวิต นะว่ากำลังที่จะเตรียมตัวขึ้นไป สู้นะครับใน แมตช์ในเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเวทีที่ มีมันมีด้วยเวทีที่เป็นกรงมีใช่ไหม แล้วผมก็เคยเห็นในหนังนะบ้านเรามีไหมไม่มีใช่ไหมบ้านเราไม่มีนะบ้านเรามันมันขึ้นไปบ้านเราขึ้นไปเวทีก็ต่อต่อยกันแบบราชดำเนินอะไรลุมพินีอะไรแบบนั้นใช่ไหม เออนะเป็นผืนผ้าใบปกติใช่ไหม แต่ไม่มีกรงไม่มีเกิงอะไรแต่ของฝรั่งบางทีมันมีกรงด้วยนะ นะก็ไม่ได้อยู่สายนี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะก็พอ ตามตามมาบ้างแต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดนะฮะ แต่อีลอน มัสก์เนี่ยเขาก็ไปบอกว่ากำลังจะเตรียมตัวขึ้นไป สู้นะครับบน สังเวียนที่มีกรงนะปิดกั้นอยู่ นะซึ่ง ก็มีข่าวล่ำข่าวลือนะครับว่าที่อีลอน มัสก์โพสต์แบบนี้เนี่ยเหตุเรื่องของเรื่องก็คือว่า บริษัทเมตาเนี่ยนะฮะของ ซักเกอร์เบิร์กเนี่ยกำลังจะเปิดไอ้แพลตฟอร์ม ที่เป็นคู่แข่งกับ Twitter ที่มีชื่อว่า Threads นี่นะฮะ อีลอน มัสก์ก็เลยโพสต์ว่าเอาดังนั้นเดี๋ยวไปเจอกันในสังเวียนนะที่มีกรงนะฮะซึ่งก็ เป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะครับเพราะว่าอีลอน มัสก์ก็ชอบโพสต์อะไรแบบนี้อยู่แล้วนะฮะทีนี้ที่มันแปลกก็คือว่านะฮะปฏิกิริยาที่ตอบกลับมา จากซักเกอร์เบิร์กเนี่ยครับท่านผู้ชมนะฮะ ข่าวเขารายงานว่าเมื่อ มาร์คซักเกอร์เบิร์กนะครับซึ่งดูแบบ จากก็เรียกว่าอะไร หน้าตาท่าทางเนี่ยดูไม่น่าจะเป็นมวยถูกไหมอืมนะฮะ ดูน่าจะเป็นพวกเด็กเนิร์ดอะเด็กเรียนอะแต่เมื่อได้รับรู้รับทราบนะครับว่าอีลอน มัสก์เนี่ยท้าแล้ว ซักเกอร์เบิร์กก็โพสต์ลงใน Instagram Story นะครับเนี่ยที่ตัวเองเป็นเจ้าของอยู่ นะฮะโดยที่ไป cap เอาภาพทวิตของอีลอน มัสก์ที่ท้าตัวเองเนี่ยไปโพสต์ใน story ของ Instagram แล้วก็บอกว่าอ่ะ นัดมาเลยพี่ วันไหนก็บอกมาพี่ นัดมาเลยครับ เฮ้ย คือพอเป็นแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยชักแบบ เฮ้ยเจ้าจริงเหรอวะ ก็ดูแล้วท่าทางจะเอาจริงนะครับแต่ทีนี้เอาจริงไม่เอาจริงนะครับท่านผู้ชม นะฮะสื่อฝรั่งเนี่ยตอนแรกก็คงจะคิดเหมือนผมอะ เล่นๆกันเรื่องนี้ คนรวยนะฮะแล้วก็รวยระดับเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่กันทั้งคู่เลยนะคนหนึ่งก็เจ้าของ Twitter อีกคนหนึ่งก็เจ้าของ Facebook กับ Instagram นะ อ่าเขาจะตีกันนะฮะก็คงจะคิดว่าคนรวยคงไม่ลงไม้ลงมือหรือหรือขึ้นเวทีกันจริงๆหรอแต่ปรากฏว่านี่ สื่อนะครับ ไปสัมภาษณ์ นะฮะไปถามกับโฆษก นะครับของบริษัทเมตานะฮะเฮ้ย ซี อี โอ ของลือเนี่ยจะ ชกกับอีลอน มัสก์จริงๆเหรอวะปรากฏว่าโฆษกตอบว่าไงรู้ไหมก็ให้เรื่องนี้มาเล่าด้วยตัวมันเอง <laughs> คือไม่ปฏิเสธเลยไม่ปฏิเสธเลยนะครับท่านผู้ชม นะฮะ นี่บอกกับนักข่าวอย่างนี้เลยนะฮะอ่าแล้วก็มีการรายงานอีกนะครับว่ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนั้นเนี่ยเห็นหน้าตาอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นโปรแกรมเมอร์ใช่ไหม เนี่ยนะเป็นเด็กนึ่งเด็กเนิร์ดอะไรเนี่ยนะเนี่ยดูแล้วเหมือนไม่เป็นมวยแต่ไม่ใช่นะครับเนี่ยเคยชนะเหรียญทองและเหรียญเงินนะฮะในการแข่งขันยิวยิตสู ซึ่งเป็นศิลปะการต่อสู้นะครับเนี่ยที่เมืองเรดวูดซิตี้แคลิฟอร์เนียข่าวไม่ได้ปรากฏไม่ได้บอกเอาไว้นะครับว่า ชนะเมื่อไหร่ นะฮะแต่โฆษกของเมตาเนี่ยบอกว่าเนี่ย มาร์คเนี่ยช่วงที่ล็อกดาวน์นะช่วงที่มีโควิด ก็ได้ไป ซุ่มซ้อมฝึกมวยอยู่นะเป็นปีๆนี่คือแกคงไม่ได้กะว่าจะมาชกกับใครหรอกแต่คงจะเป็นเหมือนกับวิธีการไป ออกกำลังอะนะแล้วหลายคนก็ไปออกกำลังเดี๋ยวนี้เขามีใช่ไหมที่ไปฟิตเนสแล้วก็มีมีสอนต่อยมวยอ่ะอืมนะฮะ นี่เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมนะฮะ อ้าว ทีนี้เนี่ยตัดภาพกลับไปนะครับเนี่ยที่อีลอน มัสก์เนี่ย อีลอน มัสก์เนี่ยก็ บอกว่าแบบนี้ นะฮะเมื่อดูแล้วท่าทางมันเฮ้ยมันจะเอากันจริงแล้ววะมันจะชกกันจริงแล้ว อีลอน มัสก์ก็บอกว่าเฮ้ยซักเกอร์เบิร์กเป็นมวยหรือไม่กลัวเพราะตัวเองก็มีท่าไม้ตายเหมือนกัน เป็นการต่อสู้ที่แบบในแบบฉบับที่ตัวเองเป็นเรียกว่าคิดค้นขึ้นมาเองหรือเป็น signature ของตัวเอง นี่ท่าไม้ตายนั้น มีชื่อว่า ช้างน้ำพิฆาต <laughs> อ้าว ผมแปลเป็นภาษาไทยให้มันดูแบบ นะฮะจริงๆเขาบอกว่าเขาเรียกว่าเป็น จังหวะการต่อสู้ที่เรียกว่า The Walrus นี่ เห็นไหมช้างน้ำ Walrus ก็ช้างน้ำถูกไหม เนี่ยแบบบ้านเราอะเรียกง่ายๆนะฮะ ช้างน้ำพิฆาตอ่าช้างน้ำพิฆาตนี่เป็นยังไงอีลอนมัสก์บอกก็คือลงไปนอนทับคู่ต่อสู้แล้วก็นอนนิ่งอยู่อย่างนั้นไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรทับมันให้ตายไปเลย <laughs> เฮ้ยพูดเล่นพูดจริงวะอืม นะฮะ อ่าแต่อันนี้เนี่ยนะฮะพูดเล่นหรือพูดจริงไม่รู้แต่ที่ทวิตออกมาจริงๆอีลอนมัสก์เนี่ยเมื่อวันพฤหัส นะฮะ บอกว่าเอาเมื่อมีแนวโน้มว่าชัดเจนแล้วนะตอนนี้จะชกกันแน่เนี่ย ให้การต่อสู้นั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไปแบบ เอ็ม เอ็ม เอ ครบสูตรเลย Full เอ็ม เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยตะกี้ถามตากล้องตากล้องเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องเวทีมวย เรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะสายมวยใช่ไหมชอบดูมวยเนี่ยคุณชอบดูนี่ใช่ไหมเออใช่ไหม เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยก็คือเขาเรียกว่า Mixed Martial Art คือพูดง่ายๆถ้าแบบแบบ ภาษาที่แปลสวยๆก็คือ ศิลปะการต่อสู้ต่อสู้แบบผสมผสานนะฮะกรีกโบราณจีนอินเดียอียิปต์อิตาลีญี่ปุ่นเนี่ยเอามา mix เอามาผสมกันได้หมด แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย นะฮะ เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ย ถ้าแปลตามภาษาคนที่เขาดูมวยอยู่หรือสายมวยก็คือทำอะไรก็ได้ถูกไหมนี่นะฮะคือมวยสากลมันก็มีกติกาแบบหนึ่งเช่น ห้ามเข้าไปกอดปล้ำใช่ไหมอันนี้มันมวยปล้ำใช่ไหมหรือว่าห้ามใช้ห้ามใช้เท้า ห้ามใช้เข่า คือต่ำกว่าเอวลงไปเนี่ยใช้ไม่ได้แต่รู้สึกตอนหลังมันจะมีแบบประเภทที่ใช้ได้แบบจำกัดใช่ไหมใช้ได้ขนาดแต่ไม่ถึงแบบมวยไทยอ่ะคือแบบจระเข้ฟาดหางอะไรแบบนี้ไม่ได้อ่ะพาดก้านคออะไรเงี้ยไม่ได้ถูกไหมแต่มันรู้สึกให้ใช้ได้เฉพาะเฉพาะบางแบบ เตะตัดหน้าขาไม่ได้อะไรเงี้ยที่ผมเคยผ่านๆมานะ เนี่ยหรือว่าคลุกวงในไม่ได้เออใช่ไหมคือมันมันก็ฝรั่งมันมันมันเห็นว่าถ้าถ้าชกกันแบบไทยเนี่ยมันเสียเปรียบไงมันก็เลยไป เช่นของเราเนี่ยไอ้ที่ฝรั่งกลัวมากคืออะไรคุณรู้ไหมแม่งเตะตัดหน้าขาเจาะยางอ่ะใช่ไหมแล้วคลุกวงในตีเข่า เอออ่าคิกบ็อกซิ่งใช่ไหม เป็นแบบอีกแบบหนึ่ง ก่อนจะมี เอ็ม เอ็ม เอ ใช่ไหมไอ้คิกบ็อกซิ่งเนี่ย ห้าม ห้าม กอดโน้มโน้มคอลงมาแล้ว เอากระแทกเข่า ใช่ไหมแต่ของเรานี่ถ้ามวยไทยเนี่ย ทุกรูปแบบ ซึ่งฝรั่งมันคือเขาเรียกลำหักลำโค่นมันสู้คนไทยเราไม่ได้หรอกใช่ไหมแต่ตอนหลังก็ก็มีฝรั่งเยอะนะถูกไหมที่มาแบบไทยไทย boxing ล้วนๆเลยถูกไหม มีเหมือนกันใช่ไหม นี่มีได้แชมป์ไหม น้อยนะมันยังมันยังสู้นะเออก็เหมือนเพลงคาราบาวแหละเป็นคนไทยมวยไทยเรายังเป็นต่อ ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ย ไอ้ฝรั่งมันมันก็ได้เปรียบใช่ไหมไอ้เราเนี่ยก็อาจจะมีไปได้แชมป์กับเขามาบ้างแต่ฝรั่งโอกาสจะได้แชมป์ก็มีรถถังเลยเขาชื่อรถถัง คนนี้ดังมากใช่ไหม ดังมากอยู่ค่ายอะไรนะรถถังจิตเมืองนนท์อ๋อนะฮะ นี่นะฮะบัวขาวอ่ะบัวขาวนี่เขาเรียกอะไร เอ็ม เอ็ม เอ เหมือนกัน คือพวก ไทยไฟอะไรพวกนี้คือ เอ็ม เอ็ม เอ ป่ะ เค วัน มันคืออะไร เค วัน อ๋ออ๋อเป็นมวยไทยกติกามวยไทยแต่จัดที่ญี่ปุ่นแต่เรียก เค วัน บัวขาวนี่มวยไทยเลยนะ ไทยล้วนเลยนะโอเคเห็นไหมครับท่านผู้ชมตอนนี้มันมันมันแตกแขนงไปเยอะ แต่อีลอน มัสก์เนี่ยเขาบอกเลยเอาเอาเอาแบบ เอ็ม เอ็ม เอ เต็มรูปนี่ท้าแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้กับท่านผู้ชมอ้าว แน่นอนละครับนะฮะ ดูแล้วเนี่ยพอพูดถึงเรื่องมวยเนี่ยวงการมวยเขาก็ต้อง มีปฏิกิริยาแล้วนะฮะซึ่งนะฮะอันนี้ไม่ได้สนับสนุนนะครับแต่มันก็จะมาเองตามธรรมชาติ ก็คือว่านะฮะเจ้ามือ นะฮะเจ้ามือเนี่ยนะฮะเว็บไซต์ที่เขาเรียกว่า คือผมไม่อยากพูดอะ <laughs> แต่มันต้องมาถูกไหมเว็บไซต์ของเจ้ามือทั้งหลายนะฮะเนี่ยท่านผู้ชมอย่าไปเล่นนะฮะผิดกฎหมายนะครับนะพนันออนไลน์เนี่ย แต่เว็บไซต์พวกนี้ ก็เฮ้ย คือเสียงแตกนะถามว่าจะแทงข้างไหนเนี่ยนะฮะไม่มีฉันทามตินะเรื่องนี้เหมือนกับเรื่องประธานสภาบ้านเราอะ <laughs> ยังไม่มีฉันทามติไอ้นี่ก็เหมือนกัน ยังไม่มีฉันทามตินะครับ ซึ่งเว็บไซต์พวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยมัน มันจะชัดเลยถูกไหม ถ้าเกิดว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เปรียบเนี่ย มันก็จะนะดีไม่ดีมันไม่ให้มันไม่ให้แทงด้วย ผมรู้ว่าแทงยังไงก็เหมือนแบบเลขอั้นอ่ะเหมือนหวยอ่ะรู้ว่าเลขนี้จะมาแล้วมันอั้นไว้ไม่ให้ไม่ให้แทงอ่ะ หรือให้รับแล้วได้น้อยอ่ะนะแบบหวยใต้ดินอ่ะนี่เว็บไซต์พวกนี้ก็ ยังไม่รู้ว่าใครจะ มานะนะฮะอ่ามีบางกลุ่มนะฮะมีบางกลุ่มเจ้ามือบางกลุ่ม เนี่ยถือหางไปในทางอีลอน มัสก์แต่ให้อีลอน มัสก์นี่เขาเรียกเป็นมวยมวยมวยรองบ่อน นะฮะ เป็นมวยรอง นะฮะเพราะว่าซักเกอร์เบิร์กนั้นเนี่ยหนึ่งคือได้เปรียบในเรื่องของอายุที่น้อยกว่า นะฮะ แล้วก็มีความคุ้นเคย กับการฝึกหรือว่าการถูก training มาด้วยเรื่องหมัดเรื่องมวยเนี่ยมากกว่านี่ นะฮะเว็บไซต์นะฮะบางเว็บผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะฮะนี่ อ่ะนะฮะมีในทางกลับกันนะครับเนี่ย อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเว็บไซต์เจ้ามือเหมือนกันก็บอกว่าเฮ้ยถือถือหางข้าง ก็เรียกว่าแทงข้างอีลอน มัสก์นะฮะ เพราะบอกว่าอีลอน มัสก์นั้นเนี่ยคือน้ำหนักมากกว่าและรูปร่างก็บึกบึนกว่า ถูกไหมอืมอ่าก็เอ๊ะก็มีมีมีเหตุมีผลนะ ของทั้งสองฝ่ายนะฮะล่าสุดนะครับนะฮะมีการ เผยเผยกันออกมาแล้วถึงสถานที่ที่จะใช้ชกกันนะฮะ น่าจะชกกันที่นะฮะเวกัสออกตากอนหรือไม่ก็ลาสเวกัส ยู เอฟ ซี Apex Arena นี่อันนี้อีลอน มัสก์เสนอไว้ สองที่นี้ นี่ ขณะที่นะครับอ่ะอันนี้เป็นโจทย์เก่าของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะฮะชื่อว่านายแอนดรูเทสนะฮะ นายแอนดรูเทสเนี่ยนะฮะ เคยเป็น อดีตนะครับ นักชกคิกบ็อกซิ่ง ที่เป็นอาชีพอาชีพนะ นักชกคิกบ็อกซิ่งอาชีพเนี่ยนะฮะให้การสนับสนุนบอกว่าทวิตบอกว่า อีลอน มัสก์เชิญเลยครับเดี๋ยวผมจะ ซ้อมจะฝึกให้คุณเอง นี่ทวิตเมื่อวันพฤหัสแล้วก็บอกว่า ถ้าได้ผมไปช่วยเนี่ยคุณไม่แพ้หรอก อีลอน มัสก์เหตุผลที่นายเทสนะครับ ซึ่งเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะ นะฮะออกมาทวิตแบบนี้ก็เพราะว่าตัวเองนั้นเคยมีคดีนะฮะหมางนะฮะ กับมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเพราะว่าแพลตฟอร์มของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนั้นเนี่ยไปแบนนายเทสเมื่อปีที่แล้วนะครับเนี่ยก็เลยล้างแค้นโดยการมา อขอให้ขอ offer ช่วย นะครับในฝั่งของอีลอน มัสก์นะฮะ คือนายเทสบอกอย่างนี้นะครับนะฮะ ที่แกออกมาเสนอตัวช่วยอีลอน มัสก์เพราะแกบอกว่า เมตานั้นเนี่ยมาแบน มาปิดกั้นนะครับแกเนี่ยเพราะว่าแกนั้นกำลังจะเปิดเผย ความจริงเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนี่และนี่แหละนะครับเนี่ยถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยถึงเวลาที่จะได้ฟื้นนะครับหรือกู้ศักดิ์ศรีเนี่ยเนี่ย ที่ถูกเสียไปเนี่ยนะฮะ จากการถูกเมตาเนี่ยนะฮะหรือซักเกอร์เบิร์กแบนเนี่ยนะฮะ กลับคืนมาจากการที่นะครับเข้ามาช่วย นะครับ train ให้กับอีลอน มัสก์แต่ปรากฏว่าพอมาดูประวัติในเทสนะครับโอ้แกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ มี คนตามอยู่ในอินสตาแกรมเนี่ย สี่จุดแปด ล้านนะฮะนี่ แต่ ถูกดำเนินคดีในประเทศโรมาเนีย ข้อหากระทำชำเราแล้วก็ค้ามนุษย์อ้าว นะฮะแล้วก็ไป ล่วงละเมิดนะครับ ผู้หญิง นะฮะ <laughs> มันก็ประหลาดเหมือนกันนะฮะแล้วไม่ใช่ตัวแกเองด้วยนะ มีมีพี่น้องด้วยนะครับมีพี่น้องมิตรสหายด้วยเนี่ย โดนคดีเข้าไปในโรมาเนียเนี่ยนะฮะ อ้าว ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับและอีกคนหนึ่งล่าสุดที่ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็น แม่ของ อีลอน มัสก์เองที่ชื่อว่า มาเยมัสนะครับ บอกว่าเฮ้ยนะฮะ อย่าชกกันเลยนะครับพยายามจะบอกอีลอน มัสก์ให้แบบล้มเลิกความตั้งใจนะครับเนี่ย เนี่ยและแกเธอบอกว่าเธอทวิตนะครับว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นนะ ไม่ได้อำนะ นะฮะ ถ้าจะสู้กันก็สู้กันเฉพาะด้วยคำพูดก็พอนะฮะ อย่าแบบถึงขั้นกับต้องมาลงไม้ลงมือกันนะ ก็ มาซัดกันนี่แหละนะตอบโต้กันโดยผ่านทวิตเตอร์ทวิตเตอร์เนี่ย นั่งกันอยู่คนละฝั่งนะครับมีคีย์บอร์ดคนละเครื่องแล้วก็ซัดกันแล้วก็ ใครที่ ทวิตแล้วเหมือนกับได้ คนชื่นชอบก็คนนั้นก็ชนะไปเอาแบบนี้ดีกว่าไหมนี่นะอ่า นี่แม่ของอีลอน มัสก์นะคงเป็นห่วงลูกอะนะคงเป็นห่วงลูกเพราะว่าดูแล้วก็นะถ้าดูจากภาษีแบบนี้แล้วอีลอน มัสก์น่าจะเสียเปรียบนะ เพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องหมัดเรื่องมวย แต่ว่าอีลอน มัสก์ก็ไม่ได้ออกมาบอกอะไรนะครับกรณีที่แม่นั้นออกมาขอร้องนะครับให้ให้ หยุดหรือว่ายุติล้มเลิกไอ้ มวยที่จะชกกันเนี่ยหรือก็ไม่ได้ออกมาบอกว่าตัวเองจะตอบรับข้อเสนอของ เทสนะครับที่บอกว่าจะมาช่วย train ให้ ใน ถ้ามันจะเกิดการชกนะครับเขาเรียกศึกศึกอะไรไม่รู้อะ ผมว่าคนดูทั้งโลกแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มอะนะฮะ เงยเนี่ยคุณดูคุณจะดูไหมถ้าเขาชกกันแต่ผมว่ามันจะดูไม่สนุกนะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่ มวยเนี่ยมันต้องแบบคนซ้อมมาแล้วมาดูแล้วต้องต่อยเป็นกับต่อยเป็นใช่ไหม <laughs> มันถึงจะดูสนุกไอ้นี่ไม่รู้ นะฮะคือถ้าคนต่อยเป็นกับต่อยไม่เป็นเนี่ยมันก็ไม่สนุกถูกไหม ต่อยไม่เป็นทั้งคู่ก็ไม่สนุกใช่ไหมเนี่ยนี่มันก็ไม่รู้นะอ่ะก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลนะครับเอามาให้ดูนะสลับบรรยากาศกันบ้างนะฮะเจอเรื่องเครียดๆใต้น้ำมาแล้วนะฮะโผล่มานะฮะ ทะเลจีนใต้ก็ยิ่งนะฮะระอุขึ้นมาอีกยิ่งมาแถวบ้านเราเนี่ยชายแดนไทยพม่าโอ้โหตอนนี้ไม่ไหวนะครับอ่ะสลับตัดภาพกลับไปถ้าเขาจะชกกันจริงๆก็ อ่ะคนรวยทำอะไรถูกไหมแต่ผมก็บอกแบบนี้แล้วกันแล้วกันนะครับว่าแหมนะฮะยังไงยังไงเนี่ยนะฮะพี่แอนดรูเทสเนี่ยแกจะมา offer ให้เนี่ยนะฮะมาช่วยเนี่ยผมบอกว่าแหม ดูแล้วลำหักลำโค่นของอีลอน มัสก์เนี่ยน่าจะยังไม่พอ นะอาจจะต้องเอาคนนี้คนนึงดีกว่า เนี่ยบัวขาวเนี่ย <laughs> บัวขาวเนี่ยนะฮะเอาบัวขาวไปช่วยเนี่ยรับรองไอ้นี่ผม รบกวนนะฮะ อีลอน มัสก์อาจจะฟังภาษาไทยไม่ออกแต่ว่าเผื่อว่านะ อาจจะ เห็นนะครับลำหักลำโค่นของพี่บัวขาวแล้วเนี่ย ขอลองดูหน่อย คนนี้น่าจะช่วยได้มากกว่า อ่ะก็ลองดูครับท่านผู้ชมนะแล้วเดี๋ยว มีประเด็น อื่นมีประเด็นสำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์ โลกก็เรามาว่ากันต่อนะวันนี้ขอตัดสลับด้วยเรื่องที่เรียกว่านะ เหมือนกับผ่อนความรู้สึกลงมาบ้างก่อนที่จะไปวุ่นวายกันต่อกับเรื่องที่มันอีนุงตุงนัง อยู่ในโลกณขณะนี้ขอบคุณครับ